ชาวเน็ตถกกันเสียงแตกหลังอดีตภรรยาศรรามแฉเดือดทวงลูกคืนดราม่ากันสนั่นด้านชาวเน็ตเสียงแตกเป็นสองฝ่ายอาทิเช่น คุณโทษเขาไม่ได้หรอกถ้าคุณทำตัวดีไม่ไปบ้าการพนันเหตุการณ์แบบนี้คงไม่เกิดคุณก็คงไม่ต้องเสียใจ อารมณ์สติคุณยังคุมไม่ได้เอะอะคุณก็มาแฉ ย้อนกลับไปนะยุคนี้สิ่งที่ฝ่ายแม่ทำมันถูกบันทึกด้วยภาพวิดีโอเคยคิดไหมว่าลูกโตขึ้นเขาต้องมาเจอกับการกระทำของแม่ที่สติหลุดบ่อยๆเราว่าคุณควรหาทางเจรจาที่ไม่ต้องมาประจานตัวเองลูกและอดีตสามีจะดีกว่าไหมฝากไว้ให้คิดนะคุณติ๊กแม่ของวีจิเป็นเราช่องทางไหนที่จะสามารถติดต่อลูกได้เราไม่ปิดกั้นเลยบล็อกเบอร์ทนายทำไมจะออกมาไลฟ์ทั้งทีควรท่าทีดีกว่านี้ไม่ใช่มาแดกดันผัวรู้อยู่ว่าไม่ใช่แค่ผัวที่รับรู้มีคนทั้งประเทศอีกถ้าฉลาดน่าจะใช้พลังโซเชียลให้ถูกทางแม่ที่ดีจึงจะคู่ควรความคิดเห็นส่วนตัวนะถึงแม้นางจะทำเรื่องที่ผิดมากก็จริงแต่ในฐานะความเป็นแม่นางก็คงอยากเจอลูกคงคิดถึงลูกแหละสายใยตัดไม่ขาดเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่พ่อกับแม่ต้องลดทิฐิของตัวเองเพื่อเด็กตัวน้อยๆเด็กตาดำๆอย่ากีดกั้นเลยค่ะเราผ่านจุดนี้มาเหมือนกันสุดท้ายแล้วไม่มีผลดีต่อเด็กเลย